รอเมียพี่เผลอเด้อ
เผลอหรือยังล่ะเมียน่ะ
จักนะสิ
ห้ามหยุดรับเด็ดขาด
เห็นใจคนมีเมียเมียมานาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไม่หาสักไว้เธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวก็ครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหาที่รักจ้าอย่าเพึ่งน้อย ใจ เป็นจังไหนพี่ก็ยังไม่เจ้าเป็นจังไหนพี่ก็ยังไม่เจ้ามาเคยมาเคยปล่อยหัวใจคอยขอไม่รอพี่ฟังทางน้องแกเงาไว้ในเจ้าคงกันแค่สักคนห่างกันมาแต่เดิมไม่อยากมีรอยลาวยอมเสียสาวให้ไม่แค่ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแมวเจอสมแล้วรถรักไม่งาม บางคืนนอนละหัวใจโซเศร้า คิดถึงเจ้านอนกอดเมียกอดลูก ซึ้งด้วยความหดหู่ รักเมียรักลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ ฝากกันเมื่อเพื่อไปเราฝากกันเมื่อเพื่อไปเราละเมื่อเจ้าจะมีไอ้เมื่อทางก็ห้ามใจพี่สักทีโทรของเขาจะเป็นห่วงกันด้วยความพี่ใด วันใดถ้าโอกาสดี พี่จะรีบไปทางไหน จะไปกอดหอมน้องให้ชื่นใจ ตำแหน่งอะไรก็ไม่พี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์ละสองเราก็อยากเดินใครว่าชั่วก็จะนะเขาชาวบ้านรอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตาหวานอย่าน้อย ใจ เป็นจังไหนที่ว่าเป็นเมียอายเป็นจังไหนที่ว่าเป็นเมียอายมาหมายมาไปรถเดินผู้ใดไม่ได้อายแน่นอนพุ่นอาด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 าพี่ตลอดจะจับไหลลงสาด คิดถึงตาหวาน แสลงสอง หมดรอบปรบมือให้ตัวเองรอบเหมาของคุณวันเพ็ญผ่านไปแล้วสองรอบติดๆคราวนี้นะครับผู้ที่จะมาติดต่อเหมาไว้เยอะเลยคุณแม่จ๋าว่ายังไงจ๊ะ พอเบิร์ดที่เต็มมือขออยู่ของฟรีพี่ จะพึ่งลงไปเด้ของฟรียังเหลืออีกหลายคือผู้ใดหิวน้ำไปกินน้ำก่อนก็ได้เด้อ ของฟรีละแม่วันนี้จะเฝ้านี้จางนี่ของฟรีเต็มมือข่อยอยู่นี่ประมาณ900ก็รอบฟอนให้มันเหียแตกกระบอง
เป็นลมนะแม่เป็นเจ้าของฟรี
ไผกะสิมาของฟรีเนาะ <laughs> ต่อไปเป็นรอบเหมารอบเหมาของกำนันปรีชานะครับผมกำนันตำบลพรสำราญเหมาไปทั้งหมด3รอบเก้าผลงานเพลงติดๆแต่มารอบนี้สลับสับเปลี่ยนนะครับไปทางศิลปะศิลปินทางอีสานตอนใต้ในรอบนี้เป็นรอบฟรีสไตล์อีกเหมือนเดิมรอบนี้ไม่ต้องเสียบัตรจองตั๋วนะครับเราสามารถขึ้นมาสนุกได้นะจ๊ะรอบเหมาของกำนันปรีชากำนันตำบลพรสำราญในรอบนี้3รอบติดๆนะครับช่วงนี้สนุกสนานต่อรอบฟรีสไตล์ด้วยรอบนี้ไม่ต้องเสียเงินเรียนเชิญจ้า